เปิดแล้วค่ะ เชิญสิคะ
เออเออเออเอคุณค่าอาหารไทยใครกินที่ไรติดใจทุกคนอาหารของไทยและประโยชน์ล้น คนไทยทุกคนอายุดีกินดี แกงส้มผักรวมครันครบ ช่วยทางระบบขับถ่ายแกงเลียงก็ผักมากมายฟักทองช่วยให้สายตาดีประโยชน์ของอาหารไทยทำให้คนไทยแข็งแรงทุกทีครัวไทยไปสู่ครัวโลกฝรั่งบริโภคบอก happy อ้าว happy happy เมนูดังคือต้มยำกุ้งปลาลุงเป็นต้นตำรับแกงขี้เหล็กแกนอนไม่หลับประโยชน์พร้อมสับมากมี มัสมั่นขับลมลำไส้อาหารของไทยรู้ใจทันดีผักไทยมีครบทุกหมู่กินแล้วจะชูและกำลังอย่างดีอ้าวอยู่ดีกินดี คุณค่าอาหารไทยใครกินที่ไรติดใจทุกคนอาหารของไทยและประโยชน์ล้น คนไทยทุกคนอายุดีกินดี สาวสาวผิวขาวนวลจันทร์เด็กๆควรกินผักมั่งเติบใหญ่สมองไวทำงานก้าวไกลก้าวหน้าเด่นดัง กินผักทุกวันโรคภัยไม่มีเออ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 
จัดจาดาดาจัดจาจาดาดาฮู้จัดจาดาดาจัดจาจาดาดาฮู้จัดจาดาดาจัดจาจาดาดาฮู้จัดจาดาดาจัดจาจาดาดาอาหารหลักห้าหมู่ อาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆต้องเรียนรู้และเราต้องเลือกให้ดียิ่งกินก็ยิ่งอ้วนยิ่งอ้วนยิ่งไม่ดีรู้ไหมทุกคน อาหารที่เราชอบบางทีก็ไม่ดีต้องเลือกสรรอย่างนี้ควรทานให้ครบห้าหมู่หมู่หนึ่งจำพวกเนื้อหมู่สองคือแป้งมันและน้ำตาล หมู่สามคือผักพวกผักบุ้งผักคะน้ามะเขือเทศก็มาทั้งแตงกวาถั่วฝักยาวและยังมีฟักทองนั่นไงควรทานอย่างไรให้เราแข็งแรงหมู่สี่นั้นหรือผลไม้อร่อยดีเนยไขมันที่มีอยู่ในหมู่ที่ห้า มาทานให้ครบทุกหมู่แล้วพวกหนูหนูจะแข็งแรง จัดจาดาดาจัดจาจาดาดา จัดจาดาดาจันจาจาดาดา จัดจาดาดาจัดจาจาดาดา จัดจาดาดาจัดจาจาดาดา
หนูจะทำให้ดีที่สุด ผมจะทำให้ดีที่สุด ฝันไว้อย่างไร ทำให้ได้ดังฝัน